สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DEANS TALK by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆของ KKBS นะคะค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรี เจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะค่ะก็เราพบกันทุกเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้ที่เราพบกันก็ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเป็นเดือนที่สำคัญของคนไทยเราทุกคนนะคะเป็นเดือนแห่งวันแม่และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะเป็นเดือนแห่งความชุ่มฉ่ำนะคะเพราะว่าเป็นฤดูฝนค่ะก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจะสดใสสดชื่นไปกับอากาศในช่วงฤดูฝนนี้นะคะค่ะก็คณะเรานะคะ KKBS เราก็มีข่าวสารมากมายค่ะที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ยินดีแล้วก็ปลื้มปิติกับพวกเราด้วยนะคะเพราะว่ามีข่าวดีมากมายเลยทีเดียวนะคะเป็นความสามารถและก็เป็นความสำเร็จนะคะของนักศึกษาเรานะคะก็มีหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้ยินดีและก็ได้ชื่นชมนักศึกษาเราด้วยนะคะ ค่ะพบกับข่าวดีข่าวแรกของนักศึกษาเราเลยนะคะขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลจากเวทีการแข่งขัน Lazada Young Entrepreneur Challenge สองพันยี่สิบ ค่ะค่ะเป็นนักศึกษาสาขาการตลาดชั้นปีที่สี่นะคะที่ผ่านการเข้ารอบการแข่งขันนะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่รอบภูมิภาคค่ะในรอบภูมิภาคนะคะก็ได้รับคัดเลือกทั้งหมดห้าทีมค่ะเพื่อที่จะไปแข่งขันในระดับประเทศนะคะและก็แข่งขันไปเรียบร้อยแล้วในระดับประเทศนะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะก็เป็นข่าวดีค่ะเพราะว่าห้าทีมของเราค่ะก็ติดหนึ่งในสามที่เป็นตัวแทนของประเทศนะคะใน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะหนึ่งทีมค่ะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลอีกสองทีมนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสามทีมที่ไปแข่งระดับโลกนะคะสำหรับทีมที่ชนะเลิศนะคะในรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ก็คือทีม Cozy Handmade Soap ค่ะ ซึ่งก็ได้สิทธิ์เป็นหนึ่งในสามของตัวแทนประเทศไทยค่ะ เพื่อไปแข่ง Alibaba Get Challenge สองพันยี่สิบ World Final ค่ะค่ะ ซึ่งแข่งในรอบชิงชนะเลิศในระดับโลกนะคะ หรือ World Final นะคะ ก็แข่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โอ้ก็ลุ้นกันหนักเลยนะคะ เพราะว่าแข่งทางออนไลน์ค่ะ แข่งทาง Zoom Cloud Meeting นะคะ ก็นักศึกษาเราก็ทำเต็มที่สู้เต็มที่เลยค่ะนะคะ เพื่อที่จะชิงอันดับนะคะ ติดหนึ่งในสิบของโลกนะคะ จาก ห้าสิบ ทีมค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่านักศึกษาเราจะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่นะคะ ตอนนี้ค่ะ พวกเราต้องช่วยกันนะคะ เพราะว่ามีคะแนนโหวตด้วยนะคะ จากการแข่งขันต้องมีเสียงท่านผู้ชมจากทางบ้านเพื่อโหวตเข้าไปด้วยนะคะสำหรับทีม Cozy Handmade Soap นะคะ ทีมนักศึกษาที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งระดับโลกนี้ค่ะ ต้องถือว่าเป็นทีมที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ แล้วก็มีความคิดที่เป็นนวัตกรรมค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่านักศึกษาค่ะได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะคะ ก็เป็นสบู่ที่เป็นแผ่นนะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการล้างมือก็ได้นะคะ หรือว่าใช้กับร่างกายก็ได้ค่ะ ก็เตรียมลุ้นต่อไปนะคะว่าเราจะติดหนึ่งในสิบของโลกหรือไม่นะคะ แล้วก็ถ้าติดหนึ่งในสิบของโลกแล้ว เราก็จะไปสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คงจะได้นำข่าวดีนะคะ มาเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อไปค่ะ ค่ะ ไปถึงข่าวที่สองนะคะ ก็ยังเป็นข่าวดีอีกเหมือนเดิมค่ะ นักศึกษาเรานี่เก่งจริงๆค่ะ ก็ร่วมชื่นชมนะคะ กับนักศึกษาเราค่ะ ที่เข้าประกวดสินค้าชุมชนออนไลน์ รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยค่ะ Thailand E-commerce Pitching Contest สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นการแข่งขันนะคะ ในเรื่องของสินค้าออนไลน์ค่ะ ที่ผ่านแพลตฟอร์มของออนไลน์นะคะ นักศึกษาเราที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ ก็คือทีม เลอโคเลอค่า กับผลิตภัณฑ์ปลาส้มตราเรือคู่ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นชุมชนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปสู่ตลาดออนไลน์ได้ค่ะ ก็เป็นที่ประทับใจของกรรมการนะคะ ก็ให้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองมาค่ะ ค่ะ ก็รางวัลต่อไปนะคะ เป็นรางวัลจากโครงการประกวดเส้นทางสู่นวัตวณิชนะคะ หรือ Research to Market ครั้งที่แปดค่ะ เป็นรอบระดับมหาวิทยาลัยค่ะ นักศึกษาจากหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการตลาดนะคะ นักศึกษาการตลาดเรานี่สู้เต็มที่เลยค่ะ ก็เข้าร่วมกับการแข่งขันเกือบทุกโครงการนะคะ สำหรับโครงการนี้นักศึกษาเรานะคะ ก็มีทั้งหมด ห้า ทีมค่ะ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คัดเลือกเป็นตัวแทนค่ะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมประกวดในรอบภูมิภาคต่อไปค่ะ ซึ่งจะจัดเร็วๆนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีค่ะ ก็มาร่วมลุ้นกันนะคะว่านักศึกษาเราจะผ่านรอบภูมิภาคเพื่อเป็นตัวแทนไปสู่รอบประเทศหรือไม่นะคะ ก็ให้กำลังใจเด็กๆเรานะคะ สู้เต็มที่ค่ะ มี ห้า ทีมที่ไปจากคณะเราค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ปกติแล้วเวลาแข่งในรอบของมหาวิทยาลัยนี้ก็จะมีหลายๆคณะมาแข่งขันกันนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของคณะเราที่ทั้ง ห้า ทีมก็มาจากคณะเรานะคะ KKBS ค่ะ เพื่อไปแข่งรอบภูมิภาค และก็จะไปต่อที่รอบประเทศต่อไปนะคะ ถ้าได้ผ่านในรอบของภูมิภาคค่ะ ค่ะ ข่าวดีของเรายังไม่หมดนะคะ เพราะนักศึกษาเราต้องยอมรับเลยค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เขามีแรงบันดาลใจในการที่จะเข้าแข่งขันประกวดอะไรต่างๆนะคะ การประกวดนำเสนอผลงานสหกิจศึกษาอาเซียน ประจำภาคปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานักศึกษาเรานี่ก็ไปร่วมในการไปฝึกสหกิจศึกษาที่ต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ ก็เป็นจำนวนเยอะทีเดียวค่ะ เจ็ดสิบ กว่าคนนะคะ ก็จากการไปฝึกสหกิจศึกษาค่ะ ก็ต้องทำโครงการเพื่อที่จะร่วมนำเสนอแล้วก็ประกวดแข่งขันด้วยนะคะ ก็ผลปรากฏว่านักศึกษาเรานี่ก็กวาดรางวัล สิบเอ็ด รางวัลเลยทีเดียวนะคะ ทั้งผลงานที่เป็นโปสเตอร์ แล้วก็ผลงานที่เป็นการนำเสนอทาง oral นะคะ หรือก็นำเสนอต่อหน้าคณะกรรมการค่ะ เป็น oral presentation ทั้งโปสเตอร์ ทั้ง oral presentation นักศึกษาเราก็กวาดรางวัลไม่ผิดหวังเลยค่ะ สิบเอ็ด รางวัลนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะ ทำให้พวกเราเองก็มีกำลังใจนะคะ ที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้นักศึกษาเราเข้าร่วมกิจกรรมสหกิจศึกษาอาเซียนต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ ก็มาถึงเรื่องที่พวกเราค่ะ ก็ได้พันธมิตรเพิ่มเติมนะคะ มีผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็เยี่ยมชมคณะเราด้วยนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ โดยคณะบริหารศาสตร์ค่ะ ท่านคณบดีค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัมพาศรีพ่อค้านะคะ ท่านก็นำคณะอาจารย์ผู้บริหารและก็บุคลากรของคณะนะคะ ก็มาเยี่ยมชมคณะเราค่ะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ในหัวข้อทิศทางการพัฒนาหลักสูตรในอนาคต และการสร้างอัตลักษณ์บัณฑิตค่ะ ซึ่งก็มีผู้บริหารของเรานะคะ ก็ร่วมต้อนรับค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ถือเป็นความอบอุ่น และก็ถือเป็นการให้เกียรติกับคณะเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมชมนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการเยี่ยมชมแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ขอนแก่นกับกาฬสินธุ์ค่ะ ก็นานๆจะได้มีโอกาสได้พบกันนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์โดยคณะบริหารศาสตร์ก็คงจะได้ประโยชน์ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาหลักสูตรในอนาคต รวมถึงการไปพัฒนาแล้วก็สร้างอัตลักษณ์ของนักศึกษาด้วยค่ะ ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็คงจะเป็นความตื่นเต้นแล้วก็รอคอยนะคะ ของ พวกเราชาว KKBS ค่ะ เพราะว่าเรามีแผนในการสร้างห้อง Smart Classroom นะคะ ถือว่าเรามีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่ามีผู้ที่ใจบุญใจกุศลนะคะ ก็มาร่วมสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างห้อง KKBS Smart Classroom ของเรานะคะ ก็คือคุณสุชัยวังเลิศค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็มาร่วมสนับสนุนในเรื่องของการก่อสร้างห้องนะคะ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สี่ ล้านเศษนะคะ ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ คุณสุชัยวังเลิศ เจ้าของบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็ได้มาสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างห้อง Smart Classroom ค่ะ แล้วก็มาร่วมประชุมกับพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งมีทีมงานทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่เกี่ยวข้องของคณะเรา แล้วก็ผู้รับเหมาด้วยนะคะ เราก็มาพูดคุยกันค่ะ เตรียมการก่อสร้างนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของ ตัวห้องแล้วนะคะ ก็ยังจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าเป็น innovative ไอ ที เลยทีเดียวนะคะ เพื่อที่จะทำให้การเรียนการสอนในอนาคตนั้นมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่เหมาะสำหรับ Smart Citizen นะคะ คนรุ่นใหม่ค่ะ ต้องใช้ Smart Classroom นะคะ ก็คาดว่าประมาณต้นปีค่ะ ต้นปีหน้านะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็คงจะสามารถใช้บริการได้นะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะ ในการจัดการในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ รอคอยนะคะ ที่จะชมห้องสวยๆ และก็ห้องที่เป็น Smart Classroom ห้องแรกของคณะเราด้วยค่ะ ก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ เป็นกิจกรรมที่สำคัญค่ะ แล้วก็เป็นความต่อเนื่องจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะ ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ร่วมกับ Alibaba Business School นะคะ หลังจากที่เราลงนามความร่วมมือกันแล้วค่ะ เราก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ทันทีเลยนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เรียกว่า Global E-commerce Talent นะคะ ชื่อย่อๆก็คือ เก็ต นะคะ โปรแกรมค่ะ เป็นหลักสูตรค่ะ ที่จะพัฒนาบุคลากร ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ในกลุ่มของคณาจารย์ค่ะ ที่มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ e-commerce นะคะ ทุกท่านจะเรียนผ่านออนไลน์นะคะ ในโปรแกรมนี้เพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถสอนในหลักสูตร e-commerce นะคะ หลักสูตร ต่างๆของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็หลักสูตรของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีที่จะเปิดเร็วๆนี้ก็คือหลักสูตร Digital Entrepreneur ด้วยนะคะ นอกเหนือจากหลักสูตร Digital Entrepreneur แล้วนะคะ ยังมีอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ ที่คณาจารย์จะได้ศึกษาแล้วก็ได้อบรมด้วยก็คือหลักสูตร Digital Economy ค่ะนะคะ ซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่จะทำให้คณาจารย์เรามีความสามารถในเรื่องของการสอน e-commerce นะคะ โดยสอนตามแพลตฟอร์มของ Alibaba ค่ะนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยของคณาจารย์ทุกท่านนะคะ เปิดฟรีให้กับคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคณะเลยค่ะ อาจารย์เรียนทางออนไลน์นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ก็เริ่มเรียน เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ เรียนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะไปเสร็จสิ้นการเรียนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะ ถ้าอาจารย์วันไหนที่อาจารย์ไม่ได้เรียนนะคะ ก็สามารถที่จะกลับไปดูเทปรีรันได้นะคะ กลับไปทดสอบ กลับไปเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการเรียนแล้วก็จะมีการทดสอบว่าอาจารย์ผ่านหรือไม่นะคะ แล้วก็หลังจากที่เรียนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทดสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีการคัดเลือกตัวแทนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ ที่ผ่านการเรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปศึกษาต่อเลยนะคะ ให้ทุนไปศึกษาต่อเลยค่ะ ที่ Alibaba Business School นะคะ ที่เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเป็นเดือนไหนก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่าต้องรอให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงก่อนนะคะ ซึ่งทาง Alibaba Business School ก็จะให้สิทธิ์ทั้งหมด ห้า ท่านค่ะ เราจะเรียกว่า Verified Trainer นะคะ แปลว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ได้รับการ Verify จาก Alibaba Business School ค่ะ ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ไปศึกษาเรียนรู้ที่ Alibaba Business School ที่เมืองหางโจวนะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด แปด วันค่ะ เป็นการเรียนแบบเข้มข้นนะคะ ซึ่งอาจารย์ที่ได้รับคัดเลือกไปทั้งหมด ห้า ท่านนี้ก็จะกลับมานะคะ พร้อมกับลายเส้นนะคะ หรือพร้อมกับสิทธิ์ในการที่จะสอนนะคะ ในเรื่องของ e-commerce ตามแพลตฟอร์มของ Alibaba ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็หวังว่าคณาจารย์จะให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาอบรมกันเยอะๆนะคะ หลังจากอบรมแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ค่ะ เพื่อที่จะได้รับการคัดเลือกนะคะ เพื่อที่จะไปเป็น Verified Trainer ในอนาคตค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาในแพลตฟอร์มของ Alibaba ด้วยค่ะ น่าสนใจไหมคะในโครงการ Get Program นะคะ หรือ Global E-commerce Talent Program ค่ะ โปรแกรมร่วมระหว่าง Alibaba Business School กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่คุณรุ่งทิพย์กุลีลังนะคะ ซึ่งก็รายละเอียดก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ ติดต่อไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งอาจารย์สามารถสมัครได้ทางออนไลน์ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสารได้เรื่องราวดีๆของ KKBS ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะอิ่มเอมใจไปกับพวกเรานะคะ แล้วก็ได้รับทราบข่าวสารที่เป็นประโยชน์ และก็สามารถที่จะนำไปถ่ายทอดสื่อสารต่อได้นะคะ ค่ะ พวกเรายังยินดีต้อนรับข้อคิดเห็นและก็ข้อคำถามต่างๆนะคะ หากมีอะไรที่อยากจะให้พวกเราได้นำเสนอข่าวสารเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกข้อคิดเห็นเลยนะคะ ก็สำหรับท่านที่ติดตามชมของพวกเราอย่างต่อเนื่องก็อย่าลืมติดตามชมต่อไปค่ะ เนื่องจากเราจะมีข่าวสารดีๆกลับมาพบกับท่านผู้ชมทุกเดือนเลยค่ะ เป็นประจำนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามข่าวสารของคณะด้วยดีตลอดมานะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์และก็กด See First แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ KKBS ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค เค บี เอส เค เค ยู ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ